ยาบ้า ก็ว่ากันต่อไปนะครับ คนก็มีทนายอะตอนนี้ก็ทนายก็รายได้ดีแล้วครับยิ่งมีผู้ต้องหาเยอะก็ทนายก็รวยกันนะ วางบิลกันได้วุ่นไปหมดเลยนะเวลารับเงินรับทองนะ
โอ้ย สวัสดีค่ะ มื้อนี้สามีอารมณ์ดีพาขี่รถเล่น ขี่ไปขี่มาฮอดชัยภูมิ <laughs> พี่น้อง สามีว่าขึ้นรถเขาสิพาไปขี่รถเล่นพะนะแดดบ่ออก บรรยากาศดีว่าซั้น ขี่ไปขี่มาขับฮอดจังหวัดชัยภูมิ เอ้าพี่น้อง สองร้อยกว่ากิโล เอาพาวุ่นมาหยังบัดนี้ เอ้า แต่ว่าบรรยากาศก็ดีอีหลี วิวก็สวย เพิ่นก็พาขี่นำทางนี่ล่ะ ก็ได้ถ่ายวิวนี่ล่ะ
มาเบิ่งภูเขาชัยภูมิซื่อๆ
เพิ่นว่าสิพามาหาสับหน่อไม้นำเขาอยู่ชัยภูมิว่าซั้น ฮ้วย มาเว้าเป็นตาหน่ายแท้บัดนี้ เปลี่ยน เปลี่ยน อั่น บรรยากาศนี่ล่ะ ก็เลยเห็นบรรยากาศข้างทางก็เลยถ่ายเล่นเล่นไป นั่งเบิ่งมาโดนแล้วนะ มันขึ้นโนนลงโนน ขึ้นโนนลงโนน ภูอิหยังนี่ ภูเชียงทา ขี่ไปเรื่อยเรื่อยพะนะ เติมน้ำมันมาเต็มถัง ตอนนี้น้ำมันเหลือครึ่งถังพี่น้อง เริ่มเข้าป่าเข้าดงแล้วบัดนี้ งึดหลาย อู้ น้ำแหม บ้านเขาเจ้าแถวนี้ก็สิปลูกมันปลูกอ้อยเป็นหลักนะคะ นาบ่ค่อยมีคือบ้านเรา อาจสิมีแต่น่าจะส่วนน้อยนะคะ อ้าว หว่างหนึ่งหั้นขึ้นโนน บัดนี้ลงโนนอีกแล้ว ลงแล้วก็ขึ้น ขึ้นแล้วก็ลง ใช้ชีวิตไปนำ หาเงินไปนำ ใช้ชีวิตไปพร้อม มันมีอิหยังให้ลุ้นหลายอย่างเดะพี่น้อง ลุ้นว่าเงินสิเบิดก่อนรึชีวิตสิเบิดก่อน <laughs> บ่ต้องถามหาเงินเก็บ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าชีวิตที่ดีที่สุดแล้วนี่ ใช้ชีวิตระหว่างการเดินทาง โอ้ นี่เด้เขาเจ้าเฮ็ดนาอยู่นี่ นาเหลียวเห็นแต่ป่าไม้ เริ่มเข้าป่าเข้าดงเรื่อยเรื่อยแล้ว เอ้า คือบรรยากาศดีแท้ ขับรถมัดผมอีก อยู่ในป่าแต่ว่าแนวกินก็หลายอยู่เดะ นี่เดะฮอดแล้ว
ใช่เลย
นี่ในปั๊มน้ำมันก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอ้นั่น เออไปกินก่อนมัน
แวะหาแนวฮองท้องก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเข้าป่ามันสิบ่มีอาหารฮองท้อง
ก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปาก ที่ชัยภูมิ
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็สามีพามาขี่รถเล่นอยู่ชัยภูมินะคะ เดี๋ยวแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อน กองทัพเดินด้วยท้อง เราจะไปเจอกันที่ไหนยังไม่รู้นะคะ ลุ้นไประหว่างทางเรื่อยๆจ้า